สวัสดีค่ะ พบกันเป็น อี พี ที่ สิบเจ็ด แล้วนะคะ วันนี้ชลาจะพาเข้าครัวมาทำยำขนมจีนหมูยอ จากน้ำยำในสูตรของ อี พี ที่ สิบหก ที่ผ่านมาค่ะ พร้อมแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรก หั่นหอมแขกกันเลยค่ะ ยำขนมจีนขาดไม่ได้ ก็หอมซอยนี่แหละค่ะ ชลาใช้หอมแขกนะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆค่ะ ต่อด้วยหั่นผักชีฝรั่งค่ะ ตามด้วยการหั่นถั่วฝักยาวค่ะ ขั้นตอนในการหั่นเพื่อนๆระวังมือกันด้วยนะคะ ต่อไปเรามาหั่นหมูยอกันค่ะ วันนี้ชลาใช้หมูยออุบลนะคะ ความพิเศษของหมูยออุบล คือเขาจะมีความนุ่มนะคะ แล้วก็ไม่มีแป้งเป็นส่วนผสมเยอะจนเกินไป มีความหอม เวลาเรานำมายำกับขนมจีนแล้วเนี่ย หมูยอเราจะมีความนิ่ม แล้วก็กลมกลืนไปกับยำขนมจีนเราเลยค่ะ ชลาจะหั่นแบบเป็นเส้นๆนะคะ เพราะว่าเวลายำมันจะได้เข้ากับเส้นขนมจีนของเราค่ะ เพื่อนๆลองหั่นตามชลานะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ ในช่วงที่ชลาหั่นหมูยอ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามกด Subscribe ให้ชลาด้วยนะคะ เมื่อ อี พี ที่แล้ว ชลาได้มีการสอนทำน้ำยำไป ชลาจะนำน้ำยำจาก อี พี ที่แล้วนะคะ มายำหมูยอใน อี พี นี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมหั่นหมูยอเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ เตรียมลงมือยำกันได้เลย วันนี้ชลาใช้ขนมจีนสองจับค่ะ เพื่อนๆนำส่วนผสมทั้งหมดลงไปได้เลยนะคะ ราดด้วยน้ำยำที่เราทำไว้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้วิธีทำน้ำยำ สามารถกลับไปดูได้ที่ อี พี สิบหก นะคะ ชลาบอกสูตรไว้หมดแล้วค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ น้ำยำของเราจะเป็นสูตรเข้มข้น แทบจะไม่ต้องปรุงเพิ่ม ชิมรสตามชอบนะคะ ขาดเปรี้ยวเติมเปรี้ยว ขาดเค็มเติมเค็มได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำขนมจีนหมูยอ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ